ดูแบบฝึกหัดที่ 3.1.1 กันครับ ข้อแรกครับจงหาจำนวนที่แทนด้วย a ในสัดส่วน 7.2 ต่อ 9 เท่ากับ a ต่อ 16.8 เราคูณไขว้ขึ้นมา เลยนะครับ เราจะได้ว่า a เท่ากับ 7.2 หารด้วย 9 คูณกับ 16.8 นะครับ แล้วเราก็ตัดทอนเศษส่วนครับ 9 หาร 72 เป็น 8 ถูกไหมครับงั้นตรงนี้ก็ได้เป็น 0.8 นะครับ ดังนั้น a ก็คือ 16.8 คูณด้วย 0.8 นะครับ 16.8 คูณด้วย 0.8 8 8 64 ทด 6 นะครับ 76 8 6 48 บวกกับ 6 เป็น 54 ทด 5 ครับ 8 1 8 เป็น 13 ถูกไหมครับ ทศนิยม 2 ตำแหน่ง ดังนั้นเราจะได้ว่า a เท่ากับ 13.44 นะครับ ข้อ 2 ครับ จงหาจำนวนที่แทนด้วย a ในสัดส่วน a ต่อ 35 เท่ากับ 0.5 ต่อ 7 ก็เหมือนเดิมครับ คูณไขว้ขึ้นมาถูกไหมครับ เอา 35 คูณไขว้ขึ้นมา ย้ายข้างขึ้นมาเราก็จะได้ว่า a เท่ากับ 0.5 ส่วน 7 คูณกับ 35 นั่นเองครับ เราก็ใช้แม่ 7 ตัด 7 1 7 7 5 35 นั้น a คือ 0.5 คูณ 5 ก็คือ 2.5 นะครับ เป็นคำตอบครับ ดังนั้นถ้าเราเจอสัดส่วนอย่างนี้นะครับ เราคูณไขว้ย้ายข้างนะครับ หาค่าตัวแปรออกมาได้เลย นั่นเองนะครับ ต่อมาครับข้อ 3 หากทอผ้ายาว 3 เมตร ใช้เวลาประมาณ 4 วัน ถ้าทอผ้าแบบเดียวกันยาว 50 เมตร จะต้องใช้เวลาประมาณกี่วัน นะครับ ดังนั้นเราเขียนสัดส่วนก่อนนะครับ เขียนอัตราส่วนมาก่อนว่า ทอผ้ายาว 3 เมตรถูกไหมครับ ระยะผ้าที่ทอได้ นะครับ ต่อเวลานะครับ ต่อเวลา ระยะผ้าทอได้เราใช้หน่วยเป็นเมตรถูกไหมครับ เวลาเราใช้หน่วยเป็นวันนะครับ ตัวบอกว่าทอผ้ายาว 3 เมตร ใช้เวลาประมาณ 4 วันก็คือ 3 ต่อ 4 นะครับ ทอผ้าแบบเดียวกัน 50 เมตร ต้องใช้เวลาประมาณกี่วัน ก็ให้เป็น x วันนะครับนั้นเราเขียนสัดส่วนมาได้อย่างนี้ครับ ทอผ้ายาว 3 เมตร ใช้เวลา 4 วัน ถ้าทอผ้า 50 เมตร จะต้องใช้เวลา x วัน นะครับ แล้วก็ คูณไขว้หา x ขึ้นมานะครับ คูณไขว้ขึ้นมานะครับ จะได้ว่า 3x เท่ากับ 50 คูณ 4 ถูกไหมครับ x ก็คือ 50 คูณ 4 ส่วน 3 คือ 200 ส่วน 3 คิดออกมาก็ประมาณ 67 วัน นะครับ ตอบ 67 ครับ ดังนั้นถ้าเราเจอโจทย์แบบนี้คือเราเขียนสัดส่วนออกมาให้ได้นะครับ ต่อมาครับข้อ 4 หุงข้าวผสมลูกเดือยโดยใช้ข้าวสาร2กระป๋องและลูกเดือย3ใน4กระป๋องสำหรับรับประทาน5คนถ้าต้องการหุงข้าวสำหรับรับประทาน30คนจะต้องใช้ข้าวสารและลูกเดือยอย่างละกี่กระป๋อง ข้อนี้ มีสัดส่วนอยู่3อย่างครับคือมีข้าว มีลูกเดือยแล้วก็มีคนนะครับดังนั้นเราเขียนในรูปของสัดส่วน3อันต่อกันนะครับคือ ข้าวสาร ต่อลูกเดือย นะครับ แล้วก็ต่อจำนวนคน ถูกไหมครับ ทีนี้ข้าวสารอันนี้หน่วยเป็นกระป๋องครับลูกเดือยก็หน่วยเป็นกระป๋องนะครับ คนหน่วยเป็นคน แต่ว่าอันนี้หน่วยของเรา เหมือนกันหมดถูกไหมครับดังนั้นเราไม่ต้องสนใจหน่วยมากก็ได้เขาบอกว่าหุงข้าวผสมลูกเดือยใช้ข้าวสาร2กระป๋องครับ2ต่อลูกเดือย3ใน4กระป๋อง ให้คนรับประทานได้5คนคือ2ต่อ3ใน4ต่อ5นะครับเขาอยากรู้ว่าถ้าต้องการหุงข้าวสำหรับรับประทาน30คนจะต้องใช้ข้าวสารและลูกเดือยอย่างละกี่กระป๋องนะครับก็ให้ใช้ข้าวสาร x กระป๋องใช้ลูกเดือย y กระป๋อง นะครับ เราก็เขียนสัดส่วนตรงนี้มาได้นะครับว่าเป็น x ต่อ y ถูกไหมครับใช้ข้าวสาร x กระป๋องใช้ลูกเดือย y กระป๋องสำหรับรับประทาน30คนก็คือต่อ30นะครับ แล้วเราดูทีละสัดส่วนก็ได้นะครับ ดูข้าวสารกับคนก่อนนะครับ ถ้าเราเอาข้าวสารต่อคนถูกไหมครับ ตรงนี้ก็จะเท่ากับข้าวสารคือ2ถูกไหมครับคนคือ5ก็เท่ากับ2ต่อ5ส่วนอันข้างล่างก็คือ x ต่อ30ถูกไหมครับ แปลว่าข้าวสารต่อคนคือ2ต่อ5เท่ากับ x ต่อ30เขียนในรูปของเศษส่วนก็ได้ครับ2ส่วน5เท่ากับ x ส่วน30ย้าย30ขึ้นมาคูณครับจะได้ว่า x เท่ากับ2ใน5คูณ30ถูกไหมครับ5 1 5 5 6 30ดังนั้น2คูณ6เป็น12เราก็ตอบได้แล้วครับว่าเราใช้ข้าวสารทั้งหมด12กระป๋อง นะครับต่อมาครับหาลูกเดือยใช้วิธีเดียวกันก็ได้นะครับคือเราดูเทียบสัดส่วนลูกเดือยต่อคนบ้างนะครับ เราได้ว่าสัดส่วนของลูกเดือยต่อคน นะครับลูกเดือยคือ3ใน4ถูกไหมครับคนคือ5ดังนั้นลูกเดือยต่อคนคือ3ใน4ต่อ5หรือฝั่งนี้นะครับดูตรงนี้ก็คือได้เป็น y ต่อ30นั่นเองนะครับ เขียนในรูปเศษส่วนครับ3ใน4หารด้วย5เท่ากับ y หารด้วย30นะครับแล้วก็เอา30ขึ้นมาคูณครับเป็น3ใน4คูณ30หารด้วย5เท่ากับ y ถูกไหมครับ4ตัด30ได้เป็น 7.5 7.5คูณ3เป็น 22.5 หาร5ถูกไหมครับ5ตัด 22.5 ได้อีกครับเป็น 4.5 ดังนั้นตอบ y เป็น 4.5 กระป๋อง นั่นเองนะครับ งั้นข้อนี้ตอบได้แล้วนะครับว่าเราใช้ข้าวสาร 12 กระป๋องและลูกเดือย 4.5 กระป๋องนะครับ หรือเราอาจทำอีกวิธีหนึ่งก็ได้ครับโดยไม่ต้องคิดสัดส่วนของ แยกออกมาครับคือเราสังเกตนะครับว่าสัดส่วนเนี่ยมันต้องเท่ากันหมดถูกไหมครับดังนั้น5กับ30เนี่ยมันต่างกันอยู่6เท่าดังนั้นถ้าเราเอา6คูณ5ก็ได้30ถูกไหมครับแต่เมื่อเราคูณอย่างนี้เนี่ยมันเป็นสัดส่วนกันอยู่งั้นถ้าอย่างนี้เราต้องเอา6คูณอันแรกและ6คูณอันตรงกลางด้วยครับจะได้ว่า x เป็น2คูณ6คือ12 y เป็น3ใน4คูณด้วย6ครับตัดทอนออกมาก็เป็น 4.5 เท่ากับที่เราคิดวิธีเมื่อกี้นี้นะครับเราทำได้หลากหลายวิธีนะครับจะเปรียบเทียบทีละคู่ทีละคู่ ก็ได้นะครับหรือจะ ทำทั้ง3อันพร้อมกันเลยก็ได้เหมือนกันนะครับ ข้อต่อมาครับข้อ5ซื้อมะม่วงมาขาย2ครั้งครั้งละ100กิโลกรัมครั้งแรกสั่งซื้อในราคา4กิโลกรัม70บาทครั้งที่2สั่งซื้อในราคา5กิโลกรัม95บาท ซื้อมะม่วงครั้งที่2แพงกว่าครั้งแรกกี่บาท เราก็ดูนะครับว่า ครั้งแรก100กิโลกรัม ครั้งละ100กิโลกรัมสั่งซื้อ4กิโลกรัม70บาทถูกไหมครับ งั้นเราดูครั้งแรกถูกไหมครับ ราคา เราเอาหน่วยน้ำหนักก็ได้ครับน้ำหนักต่อ ราคาถูกไหมครับ น้ำหนักหน่วยเป็นกิโลกรัมราคาหน่วยเป็นบาท ครั้งแรกบอกว่าซื้อ4กิโลกรัม70บาทเขียนเป็นอัตราส่วนก็คือ4กิโลกรัมต่อ70บาทนะครับ อยากรู้ว่าใช้เงินเท่าไหร่เขาบอกว่าซื้อมา2ครั้งครั้งละ100กิโลกรัมดังนั้นครั้งแรกก็คือใช้ ซื้อมาทั้งหมด100กิโลกรัมให้ครั้งแรกซื้อมา x บาท นะครับ ครั้งแรกซื้อมา x บาทครั้งที่2ซื้อมา y บาทแล้วกันนะครับครั้งแรกซื้อมา x บาทเราแก้สมการหา x ครับเราคูณไขว้ขึ้นมานะครับ คูณไขว้ขึ้นมาก็ได้เป็น 4x เท่ากับ70คูณด้วย100นะครับ ดังนั้นเราจะย้ายข้างเอา4ไปหารนะครับเอา4ไปหารก็ได้ว่า x เท่ากับ70คูณด้วย100หารด้วย4นะครับ4ตัด100ครับเป็น25ดังนั้นจะได้ว่า x เท่ากับ70คูณ25ก็คือ 1,750 นะครับดังนั้นเราได้แล้วว่าครั้งแรกเนี่ยเราสั่งซื้อในราคา 1,750 บาท นะครับ ที่ต่อมาครับเราหาครั้งที่2ครับครั้งที่2โจทย์บอกว่า ซื้อในราคา5กิโลกรัม95บาท ดังนั้นครั้งที่2ใช่ไหมครับอัตราส่วนของน้ำหนักหน่วยเป็นกิโลกรัม ต่อราคาหน่วยเป็นบาท ก็คือ5กิโลกรัมต่อ95บาท นั่นเองครับ จากครั้งที่2ก็ซื้อมาครั้งละ100กิโลกรัมถูกไหมครับดังนั้นครั้งที่2ก็ซื้อมา100กิโลกรัมอยากรู้ว่าซื้อมากี่บาทก็คือ y บาท แล้วก็คูณไขว้เหมือนเดิมครับ จะได้ว่าเป็น 5y เท่ากับ95คูณด้วย100นะครับเราเอา5ไปหารนะครับก็ได้เป็น y เท่ากับ95คูณ100หาร5นะครับ5ตัดไป5 1 5 5ตัด95เป็น19ดังนั้นเราได้ y เป็น 1,900 นะครับ เราได้ y เป็น 1,900 บาท ดังนั้นครั้งที่2แพงกว่าครั้งแรกกี่บาทก็ตอบเป็น 1,900 ลบ 1,750 นะครับก็คือ150 บาทนั่นเองครับเป็นคำตอบครับ มาดูข้อ6ครับ ผสมปุ๋ยชีวภาพโดยใช้ใบไม้และเศษผักต่างๆมาผสมกับกากน้ำตาลและน้ำตาลทรายแดงด้วยอัตราส่วนใบไม้และเศษผักต่อกากน้ำตาลต่อน้ำตาลทรายแดงโดยน้ำหนักเป็น3ต่อ3ส่วน5ต่อ2ส่วน5ถ้ามีใบไม้และเศษผัก15กิโลกรัมจะต้องใช้ กากน้ำตาลและน้ำตาลทรายแดงอย่างละกี่กิโลกรัม แล้วก็เทียบสัดส่วนไหมเขาบอกว่าสัดส่วนใบไม้ เศษผักขอเขียนย่อเป็นใบไม้นะครับต่อกากน้ำตาล ต่อน้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายแล้วกันนะครับ คิดเป็นสัดส่วนโดยน้ำหนักคือ3ต่อ3ส่วน5ต่อ2ส่วน5แต่เขารู้ว่าเรามีใบไม้และเศษผัก15กิโลกรัมถูกไหมครับแสดงว่ามันต้องเท่ากับ15ถูกไหมครับใบไม้เศษผัก15ต่อเท่าไหร่อยากรู้น้ำหนักของ กากน้ำตาลและน้ำตาลทรายแดงถูกไหมครับ ดังนั้นเราสังเกตนะครับอันนี้คูณ5มาได้เป็น15ถูกไหมครับดังนั้นถ้าเป็นสัดส่วนหรือเป็นอัตราส่วนกันอยู่อย่างเงี้ยครับ ถ้าอันนึงคูณ5อันอื่นก็ต้องคูณ5เหมือนกันเพื่อที่จะทำให้สัดส่วนมันเท่าเดิมนะครับดังนั้นตรงนี้เราคูณ5และคูณ5เข้ามาด้วยนะครับ3ส่วน5คูณ5ครับได้เป็น3และ2ส่วน5คูณ5ได้เป็น2ดังนั้นเราสรุปได้เลยนะครับว่าถ้าเราใช้ใบไม้และเศษผัก15กิโลกรัมนะครับเราจะต้องใช้ กากน้ำตาล3กิโลกรัมและน้ำตาลทราย2กิโลกรัมนั่นเองนั้นข้อนี้ตอบว่าใช้กากน้ำตาล3โลใช้น้ำตาลทราย2โลครับ เป็นคำตอบครับ ดังนั้นเราเทียบเราลองดูสัดส่วนครับแล้วเราต้องรู้นะครับว่าถ้าสัดมันเป็นสัดส่วนกันอยู่ถ้าเราคูณตัวอะไรตัวหนึ่งด้วยค่าใดค่าหนึ่งอันอื่นก็ต้องคูณไปเท่าๆกันเพื่อที่จะทำให้ค่าของสัดส่วนมันเท่าเดิมนั่นเองนะครับ
อืม